ณเวลานี้พี่เข้มคือ นัมเบอร์วัน พี่เข้มคือแอปปั่นเบอร์หนึ่ง <laughs> อู้เป็นไงล่ะ ปั่นมาปั่นกลับไม่โกง เอาซีไม่มีอะไรนะ พี่เข้มบอกเออน้องมาซ้อมนะ แต่ก็ส่ง location ไป ให้คนขับรถเพราะหนุ่มผมยาวแล้ว จะมาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ เออ ดูความพี่เข้มปั่น เอาซีใครปั่นไม่ไม่เท่า ไม่เท่าคนใกล้ตัว อืม ไม่เท่าคนใกล้ชิด เอาสิจ้า พ่อหนุ่มผมยาว เอ่อ คนขับรถส่งสารถึงคนขับรถอะเอาสิ อืม ปักหมุดมาเลยค่ะ ปักหมุดไปเลย เป็นไงล่ะ ป่านนี้แอคปั่นอกแตกตายแล้ว แค่พี่เข้มปั่นนะเนี่ย ถ้าเขาไปจริงจะจะทำไง จะเป็นไงเนี่ย หืก็ตายไปเลยสิจ๊ะ ตายเลย ตายเลยเนอะอยากเห็นจังเลยอะ ขนาดแค่ปั่นแบบว่า ยังไม่มีภาพไม่มีอะไรนะเนี่ย แค่ปั่นจากคำพูดของคนใกล้ชิดนะเนี่ย แอคปั่นยังดิ้นกันอยู่เลย ถ้ามาถ้าไปจริงนะ ไปให้กำลังใจ สาวผมสั้นจริงนะ โอ้ แม่เจ้า
TikTok ได้แต่ในสนามแข่งผมไม่อยากผมไม่ไม่แน่ใจว่าทางผู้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 จัด จะจะอยากให้เราไลฟ์อะไรไหมผมก็เลยผมก็เลยไม่ไม่ไม่เข้าพาพี่ๆน้องๆทุกท่านเข้าไปดูไม่แพนกล้องเข้าไปในสนามครับนะแต่ส่วนที่ผมถ่ายรถของน้องลงไลฟ์แล้วแต่ผมก็ได้ได้ได้สอบถามนะครับสอบถามแล้วว่าลงได้นะ สนามพระรามสองหรือนครชัยศรีสนามนครชัยศรีครับ อยู่นครปฐมครับผม สนามไทยแลนด์เซอร์กิตครับน้องซ้อมแล้วใช่ครับน้องซ้อมครับฟังเสียงรอบนี้จะพาไปดูรถเสียอะไรครับ <coughs> คุณโอก็ติดตามใช่ไหมครับ ขอดูได้ไหมได้ไหมยังอยู่ในสนามครับทุกท่านนะครับ ผมกลัวถ้า ถ้าพาลงไปดูในสนามแล้วถ้าผมกลัวถ้าถ้าเขาไม่อนุญาตจะถูกตำหนินะครับผมผมกลัวจะถูกตำหนิ ผมก็เลยให้เห็นเฉพาะผมดีกว่า เนาะ แล้วทุกท่านค่อยอีกไม่กี่วันครับอีกไม่กี่วันทุกท่านก็จะได้เห็นใน ถ่ายทอดสดนะครับสนามจริงเลยครับสนามจริงอยู่ที่ภูเก็ตนะครับสนามจริงเลยได้เจอแน่นอนครับผมเป็นคนฟังที่ดีค่ะ คุณนายนาสวัสดีนะครับพี่เข้ม ว่าแม่นมผมยาวเล่าเอาผมออกละตีไอ ยังไม่ออกหรือ เมื่อเช้าก็เห็นโพสต์อยู่ไม่ยังไม่ออกนะไม่ต้องไปหรอกหรอกค่ะได้ยินแค่เสียงก็พอแล้วแล้วขาครับผม ให้ดูคนหล่อพอพอละใช่แม่มัดเนาะ แต่ผมถ่ายลง TikTok ได้แต่ในสนามแข่งผมไม่อยากผมไม่ไม่นะครับน้องซ้อมนะครับผมกลัวทุกท่านจะต้องหาเตรียมยาดมอีก ต้องมาเตรียมยาดมยาดมกลัวหัวใจวายกลัวแบบตกใจอะไรประมาณนี้ด้วยความเป็นห่วงผมก็เลยหาเรื่องมาพูดมาคุยนะครับ หาเรื่องมาพูดมาคุยนะครับ สวัสดีแม่หน่อยนะครับสวัสดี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 แม่มัดด้วยครับสวัสดีครับนะครับหาเรื่องมาบอกมาคุยให้ทุกคนในตัวตัวทุกคนให้ติดตามมานะเพราะได้รุ่นไปอย่างสินะอืม นี่คือยุทธวิธีผมนะฮะ นะ ร้อนไหมไอ้เข้มอ่าไม่ร้อนครับมีลมนะครับบดแดดบ้างบดบ้างนะครับก็เลยได้หัวน้ำนอง <laughs> ทุกคนก็ติดตามมากครับติดตามนะครับ ดูนะครับคนของเมืองแบบเป็นพันกว่านะครับ ติดตามรถสีดำนะทุกคนก็บางบางคนก็รู้นะว่าสงสัยทำไมจอมยุทธวันนี้เห็นท่านจอมยุทธผมยาวไปถ่ายรายการนะ ผมก็พูดไปล่ะ ถ่ายรายการเช้านะ จากกรุงเทพมานี่ก็ใช้เวลาไม่นานก็ผมก็ บอกสถานที่ปอยะแล้วทุกคนก็เริ่มเชื่อได้ป่ะนี่หรือว่าสิเป็นอีดีวะ ไอ้เข้มพี่เข้มว่าท่านจอมยุทธจะมา <coughs> จะมาให้กำลังใจ นักแข่ง นักแข่งรถหมายเลขเบอร์เก้าสิบห้านะหรือว่าอีหลีวะหรือว่าจะใช่อย่างจริงวะคนทุกคนก็ติดตามเราวะเนี่ยติดตามเราแม่นอีหลีบ่วะแม่นอีหลีบ่วะ <laughs> โอ้เสียงรถได้ใจมากยังยังยังตอกย้ำอีก <laughs> ก็เป็นแหกปันเบอร์หนึ่ง <laughs> ต่อเลยพ่อมุมนี้นะฮะ ยิ้วรักพ่อที่สุด <laughs> พอหลังจาก <coughs> เซบายเรียบร้อยนะครับเมื่อรถก็ไอ้หนุ่มผมยาวก็โทรนะโทรมาหาคนในรถตู้ <laughs> อียุ่งกัดคอยแบบนี้ยุ่งยุ่งยุ่ง คุยกันคุย ก็เลยแบบพี่ จุ๊บผมก็เลยจุ๊บ จุ๊บผู้บ่าวผมยาวไปทีนึงนะครับผ่านโทรศัพท์ <laughs> ผมก็จุ๊บจุ๊บ <laughs> ไอ้เนาะเอาคนผมยาวออกจากหัวไม่ได้เลยไม่ได้ แล้วน้องเจอคนผมยาวตัวจริงหรือยังยังเลยนะครับเจอแล้วดิเจอเจอผ่านวิดีโอคอลนะ ครับเจอผ่านวิดีโอคอลนะครับ ยังไม่เจอ ยี่สิบห้านะครับคงได้เจอกันนะยี่สิบห้าเพราะคอนเสิร์ตคู่นะครับยี่สิบห้าได้เจอกันแน่นอนจ้ะระวังเด้อ <laughs> ผมก็จะพูดมุมน่ารักน่ารักประมาณนี้นะครับพอเป็นสังเขปพอให้ทุกคนได้ติดตามนะฮะนะครับพูดเยอะไม่ได้นะครับ ไม่ได้พูดเยอะไม่ได้นะครับ <laughs> เว้ยสามร้อยกว่าวันนี้เออเออคัน เล่าเรื่อง คนผมยาวกับคนผมสั้นนี่เบื่อหลายเถอะเด้ <laughs> คนเข้ม หัวเก่งไม่แก่ค่ะ สวัสดีคุณจันเพญนะครับนะครับ โดนขังค่ะพี่เข้มนะน่ารักค่ะ น่ารักค่ะนะ รู้ทัน ก็คือ